อิงฟ้า ชาล็อตนำทีมสาวงามเวทีมิสแกรนด์ร่วมสร้างสีสันเฉลิมฉลองความสำเร็จกับ Wink White Celebrate ปังฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับแบรนด์ดังอย่าง Wink White ที่มาในปีนี้ทางผู้บริหารสายเปย์คุณแป้งขวัญชนกทวนวิจิตร ซี อี โอ ตัวแม่พันล้านแห่งบริษัท Wink White พานาเซียจำกัด ขอเฉลิมฉลองความสำเร็จกับงาน Wink White Celebrate พร้อมเผยถึงประวัติว่ากว่าจะมาเป็นแบรนด์ Wink White ชีวิตของ ซี อี โอ พันล้านนั้นต้องผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง พร้อมกันนี้ภายในงานยังได้สองสาวสวยคู่จิ้นแห่งปี จากเวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง อย่างอิงฟ้า วราหะ และชาล็อต ออสติน พรีเซนเตอร์คนดังของแบรนด์ Wink White มาร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จ และสร้างสีสันความสนุกสนานภายในงาน
ได้เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นงาน celebrate นะคะฉลองยอดขายเนาะอย่างที่งานก่อนเราจัดนะคะ ก็เป็นงานเปิดตัวเนาะวันนี้ก็ฉลองยอดขายตัวเซรั่มนะคะอิงลอดของเราเนี่ยทะลุร้อยล้านแล้ว วันนี้ก็มีเปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัววิซีด้วยใช่ค่ะ ก็อย่างผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราจะมี สอง ตัวเนาะก็เป็นตัวคอลลาเจนที่น้องใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัววิซีก็คือน้องชาลอต ใช่ค่ะใช่ก็คือปกติเนี่ยเราก็สนับสนุนน้องทั้งสองคนนะคะเนาะก็อย่างเดี๋ยวหลังจากน้องอิงฟ้าเนี่ยกลับจากอินโดเนี่ยเราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่รอน้องอยู่แล้วใช่ค่ะ แต่คือตอนนี้ก็มีน้องชาลอตนะคะ เป็นตัววิซีนะคะ ตัววิซีตัวนี้นะคะก็คือเป็นวิตามินซีนะคะผสมไลโคปีนนะคะ ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศใช่ปกติวิตามินซีทั่วไปเนี่ยก็คือทานเป็นวิซีแต่ตัวนี้เรามีความพิเศษก็คือใส่ไลโคปีนที่ช่วยในเรื่องของผิวอมชมพูด้วยค่ะ
เตอร์เดี่ยวอันแรกค่ะ แล้วก็คือตอนแรกตื่นเต้นมากๆ คือตื่นเต้นทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้ว่าจะเป็นงานที่ต้องร้องเพลง เจอเพื่อนๆ เจองานใหญ่อลังการมากๆ แล้วก็ได้คุยกับพี่แป้งตลอดเรื่องแบบการเตรียมงานอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่าแบบพี่แป้งตั้งใจมากๆ แล้วก็ ดีใจ มากๆค่ะที่ได้ที่ได้แบบได้ร่วมงานกับพี่แป้งอีกค่ะ เพราะตอนแรกเราก็ร่วมงานด้วยเซรั่มไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นวิตซีแล้วก็น่าจะร่วมงานกันอีกยาวๆ จริงๆมันเป็นสิ่งที่หนูก็รับประทานเองอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็เราเชื่อมั่นในตัวแบรนด์แล้วก็ตัวพี่แป้ง แล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะแบบส่งต่อให้กับหลาย ๆ คนเป็นสิ่งที่ทุกคนเอาง่ายๆคือทุกคนเชื่อมั่นในตัวแบรนด์แล้วก็ตัวพี่แป้งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสินค้าที่เราแบบเป็นรับเป็นพรีเซนเตอร์เราก็ต้องหนึ่งคือต้องทานเองก่อนแล้วก็เห็นผลมั่นใจถึงจะยอมตกลง เพื่อที่ว่าทุกๆคนจะได้แบบว่ารับแบบสิ่งดีๆไปด้วยกัน
ไม่แต่จริงๆน้องเก่งอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ตัวเขาเองเขาก็แบบทานทานเองแล้วก็เห็นผลเองอะไรเงี้ยกว่าจะรับมาเป็นพรีเซนเตอร์ตัวหนูเองหนูก็ได้ทานเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยเพราะเราก็อย่างที่บอกว่าเราเชื่อมั่นใน ในแบรนด์ Wink White อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อมั่นว่าทั้งตัวน้องแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนอะไรเงี้ยก็จะผลักดันตัวสินค้าจริงๆตัวสินค้าขายได้ดีขายได้ตัวเขาเองอยู่แล้วใช่ค่ะก็เชื่อว่าน้องเขาเก่งแล้วก็สามารถที่จะผลักดันยอดต่างๆอะไรเงี้ยให้ไปได้แบบยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นได้อยู่แล้ว
ได้ค่ะ ก็ฝากแบรนด์วิ่งไวด้วยนะคะ แล้วก็ฝากวิซีให้แบบหลายๆคนได้ลองกันด้วยนะคะ วันนี้หลายคนมางานแล้วก็อยากได้ซื้อสักกล่องสองกล่องกลับบ้านไปลองแล้วเชื่อว่ากลับมาติดใจแน่นอน
ใช่ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มางานเนาะแล้วก็คนที่ฟังอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะเนาะที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มอิงลอดนะคะ วิตามินซีแล้วก็หลายๆตัวเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ